ประวัติแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์ แตงโมเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2527 เธอเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และจบการศึกษาระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนเพนสมิธ แตงโมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต เดิมทีแตงโมนิดามีชื่อจริงว่าแตงโม พัชรวีรพงศ์ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ และล่าสุดก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นนิดา พัชรวีรพงษ์ แตงโมนิดาเคยสมรสกับโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ นักร้องและนักแสดงชาย ในปีพุทธศักราช 2556 หลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมา 6 เดือน และได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน 2 ปี แล้วก็เลิกลากันในปี 2558 ปัจจุบันแตงโมมีบุตรสาวบุญธรรม 1 คน ซึ่งก็คือลูกสาวของผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั่นเอง แตงโมนิดาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยการมีแมวมองชวนให้ไปทดสอบหน้ากล้องและเธอก็ได้งานถ่ายโฆษณา แตงโมเคยเข้าประกวด Miss Teen Thailand ปี 2002 และเธอก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเธอก็เข้าไปเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 โดยเธออยู่ช่อง 7 มา 11 ปี และได้ยกเลิกสัญญามาเป็นนักแสดงอิสระในปัจจุบัน แตงโมมีผลงานละครโทรทัศน์มาแล้วหลายเรื่องต่อเนื่องกันเป็นเวลากว่า 10 ปี เป็นทั้งนางเอกและตัวร้ายสลับกันไป ผลงานเด่นของแตงโมอาทิเช่น เรื่องเพลงรักบ้านนา วันนี้ที่รอคอย ทรายย้อมสี และใบไม้ที่ปลิดปลิว นอกจากผลงานละครโทรทัศน์แล้ว เธอก็ยังมีผลงานภาพยนตร์ด้วยค่ะ ล่าสุดในปี 2564 เธอมีผลงานภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ และยังมีผลงานมิวสิกวิดีโอ ร้องเพลงประกอบละคร ถือได้ว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากมายคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวและประวัติโดยย่อของแตงโมนิดานำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ